สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเชื่อม Digital Door Lock กับแอปพลิเคชัน TTHotel ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราเข้ามาที่ App Store ค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอป TTHotel ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่อีเมลกับรหัสผ่านที่เราลงทะเบียนไว้ค่ะ แล้วก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน TTHotel ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาในแอปพลิเคชัน TTHotel แล้วนะคะ เราก็จะทำการเพิ่ม Digital Door Lock เข้าไปในแอป TTHotel ค่ะ แล้วก็จะกดไปที่ล็อกตัวนี้ค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกข้างบนตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แอปพลิเคชันก็จะเด้งเลขห้องให้เราค่ะ เราก็เลือกห้องที่เราต้องการจะเชื่อม Digital Door Lock กับแอปพลิเคชัน TTHotel ได้เลยค่ะ
Please add a Bluetooth administrator.
แล้วก็กด Next ค่ะ
Adding administrator successful.
เชื่อมต่อเรียบร้อยค่ะ แล้วก็กด Test ค่ะ
Unlocked.
นี่นะคะก็เป็นการเชื่อมแอปพลิเคชัน Digital Door Lock กับ TTHotel เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กด Done เลยค่ะ
Locked.
การเชื่อมต่อ Gateway นะคะ อันดับแรกเราต้องตรวจสอบว่าเครื่อง Gateway เสียบปลั๊กแล้วก็พร้อมใช้งานอยู่ค่ะ นี่นะคะจะขึ้นไฟแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาเปิดแอปพลิเคชันนะคะ TTHotel ค่ะ กดเข้าไปในแอปค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า Gateway นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกค่ะ ที่มุมขวาด้านบนนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกรุ่น Gateway ค่ะ เป็น G2 Wi-Fi นะคะ แล้วก็กด Next ค่ะ ค่ะ พอเจอเครื่อง Gateway นะคะ ก็ให้กดเครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็รอนะคะ ต่อไปเราจะเป็นการเลือก Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อนะคะ เป็น Wi-Fi 2.4G ค่ะ แล้วก็ใส่รหัสค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อ Gateway ค่ะ กดโอเคนะคะ แล้วก็รอค่ะ แล้วก็กด Done ค่ะ แค่นี้ก็เชื่อมต่อ Gateway เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นตรงนี้นะคะ จะเป็นออนไลน์ค่ะ ค่ะ ถ้าเรากดเข้าไปนะคะ ก็จะมีบอกชื่อบอก status แล้วก็ Wi-Fi ที่เราใช้เชื่อมต่อค่ะ Delete นะคะ ก็สามารถลบแล้วก็สามารถเชื่อมใหม่ได้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการสร้างรหัสผ่านชั่วคราวสำหรับผู้เข้าพักค่ะ นี่นะคะ กดไปที่ล็อกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะขึ้น Digital Door Lock ที่เราเคยเชื่อมไว้ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กด Access นะคะ ค่ะ Access ของเรานะคะ ก็จะมีทั้ง Passcode ก็คือสร้างรหัสผ่าน แล้วก็มี Fingerprint สำหรับลายนิ้วมือค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมาสอนการสร้าง Passcode ค่ะ กดที่ New ค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อผู้เข้าพักของเรานะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้นะคะว่าผู้เข้าพักชั่วคราวของเราจะสร้างรหัสผ่านให้ถึงตอนไหนค่ะ เราก็เลือกวันเวลาได้เลยค่ะ อันนี้จะตั้งไว้ที่ 1 วันนะคะ เป็นวันนี้แล้วก็ถึงพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีรหัสผ่านขึ้นมาให้ข้างบนตรงนี้ค่ะ เราจะมาลองใส่รหัสผ่านกันนะคะ
Unlocked.
นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็สามารถเปิดประตูได้ง่ายๆแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถลบรายชื่อผู้เข้าพักได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ รายชื่อผู้เข้าพักแล้วก็รหัสผ่านก็จะหายไปแล้วค่ะ